ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงน้องอนาแบบนี้ก็สงสารลูกเหมือนกันนะทุกคน น้องก็ไม่ได้กินนมแม่ประมาณ3วันแล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่3ที่น้องอนายังไม่ได้กินนมเบลเลย เพราะว่าเบลเอาที่ขมๆทาใช่ไหม แล้วคราวนี้น้องก็กินขมๆไปทีนี้ก็ไม่เอาอีกเลย แล้วก็อยากจะกินอยู่นะทุกคนก็ร้องตอนกลางคืนก็ร้องไห้หานมแต่เบลก็ปลอบใจแล้วก็เอามากอดก็บอกว่านมมันขมมันกินไม่ได้ ถ้าอยากกินอ่ะเดี๋ยวแม่จะเอานมใส่แก้วให้กินอ่ะดีไหม เพราะว่าเบลอ่ะปรับเปลี่ยนให้น้องอนากินนมวัวนะทุกคน แล้วเราเอานมวัวใส่ขวดให้มันมีจุกดูดอ่ะ น้องไม่กิน น้องไม่ดูดเลยดูดแค่แป๊บๆก็ไม่เอาแล้ว แล้วทีนี้เบลก็เลยว่างั้นก็เห็นพี่ๆหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กกินนมเนาะ ก็แบบให้กินใส่แก้วดีกว่ากินใส่ขวด เดี๋ยวว่าติดขวดติดจุกอีก เดี๋ยวก็เลิกยากอีกปากไม่สวยอีก แต่ว่าเรื่องไม่สวยนี่เราก็แบบคิดหนักแล้วนะ เราก็กลัวว่าลูกเราจะไม่สวยไงทุกคน เราก็เลยเอาให้ใส่แก้ว เบลก็เลยว่าเดี๋ยวให้กินตอนเช้าแก้วหนึ่ง แล้วก็นอนกลางวันแก้วหนึ่ง แล้วก็ตอนก่อนนอนอีกแก้วหนึ่ง ได้แบบนี้ก็น่าจะดีกว่าเนาะ ก็เลยให้กินอ่ะตอนกลางคืน ตอนประมาณ ก่อนนอน น้องจะนอนแล้วใช่ไหม เบลก็ให้กินนมแก้วหนึ่งกับพี่อดินคนละแก้ว แล้วก็ไปแปรงฟัน แล้วก็มาเข้านอน แบบนี้ก็เลิศเหมือนกันนะทุกคน บางคนอาจจะยังไม่รู้ อาจจะยังเพิ่งมาติดตามหรือเปล่านะ ว่าทำไมเบลถึงอยู่บ้านเฉยๆ ทำไมเบลถึงไม่ให้ลูกกินนมเลย มันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย อะไรแบบนี้ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าน้องอนาน่ะ 2 ขวบประมาณ 4 เดือนแล้วนะทุกคน 2 ขวบ 3 เดือน 4 เดือนแล้ว เดือนกันยาวันที่ 7 เนี่ยน้องอนาก็จะครบ 3 ขวบแล้วนะทุกคน เบลก็เลยอยากจะให้ลูกหย่านม เพราะว่านมเราก็ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีแต่น้ำใสๆแล้วอะ ไอ้กินได้มันกินได้แหละ แต่เบลก็อยากให้น้องหย่านม เพราะว่าน้องอนาไม่ค่อยกินข้าว ถ้ากินนมมากๆเนี่ยน้องก็จะอิ่มแล้วก็ไม่กินอย่างอื่นเลย พอเราให้หย่านมประมาณ 2 วัน 3 วันน่ะ ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ยน้องอนาขอกินกล้วยนะทุกคน กินกล้วยหอมหมดลูกนึง แล้วก็กินนมหมดอีกแก้วนึง น้องก็กินได้หลายอย่างกว่าตอนที่ว่าเราให้นมลูกนะ เดี๋ยวเบลว่าลูกจะไม่โตก็เลยไม่มีแคลเซียมอ่ะ กลัวว่าน้ำนมเราจะไม่สร้างแคลเซียมให้ลูกแข็งแรง ก็เลยให้กินนมวัวปรับเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าอายุก็เยอะแล้วหมอที่อิหร่านเขาก็ให้ลูกกินนมแค่2 ปี แล้วก็ครบแล้วแหละทุกคน2 ปี 3 เดือนแล้วเนาะให้น้องออกนมอ่ะดีที่สุดแล้ว หน้าที่ของแม่หน้าที่ของแม่บ้านนะทุกคนคือทำไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยจ้ะตกกลางเช้าก็ล้างจาน ตกกลางวันก็ล้างจาน กลางคืนก็มาล้างจานทุกคน ตอนเย็นวันนี้เบลก็จะล้างถ้วยล้างจาน แล้วก็จะทำกับข้าววันนี้ว่าจะทำปิ้งย่างนะทุกคนก็จะเอาอกไก่ เพราะว่าไปซื้ออกไก่มาที่ซูเปอร์ใช่ไหมก็เลยได้อกไก่มา แล้วก็จะย่างกินให้พ่อบ้านกินกับเด็กๆกินกับข้าวเนาะส่วนเราก็กินกับผักไปจ้ะมีทั้งโปรตีนมีทั้งผักด้วย วันนี้กินข้าวอาหารเย็นน่ะมืดมืดค่ำๆหน่อยตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงนะทุกคน เบลก็มัวแต่ทำนู่นทำนี่อุ้ยแต่ละวันคือสู้ชีวิตมากสู้กับอะไรหลายๆอย่างสู้กับตัวเองก็ไม่ไหวสู้กับผัวก็เอ้ยนะปวดประสาทมากค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าเราก็สู้แหละชีวิตเกิดมาก็ต้องสู้สู้มาแต่เล็กจนโตทำไมเราจะสู้ไม่ได้เราก็สู้ไม่ถอยอยู่แล้ว เมื่อคืนนี้ทุกคนเบลทักคุยกับน้องคนหนึ่งนะเขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เขาก็ทักมาถามเบลเรื่องเกี่ยวกับ พวกบัตรลูกหรือว่าใบเกิดลูกอะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงอย่างงี้คือก็ทักมาให้ขอคำปรึกษาใช่ไหมล่ะเบลก็เลยให้คำปรึกษาไปแล้วเมื่อคืนนี้น้องเขาก็ทักมาว่าหนูได้พาสได้อะไรเรียบร้อยแล้วนะพี่อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมเบลก็แบบรู้ดีใจด้วย แล้วน้องเขาก็เลยพูดมาคำหนึ่งว่า สามีเขาน่ะมอบอภิสิทธิ์ให้เขาในการดูแลลูกนะทุกคนแล้วก็เวลาที่จะพาลูกออกต่างประเทศไม่ต้องรอใบเซ็นรับรองจากสามี ว่าให้สามีอนุญาตถึงจะพาลูกออกเดินทางออกนอกประเทศได้ ผัวโอนกรรมสิทธิ์ทุกอย่างให้เมีย เวลาที่จะพาลูกออกจากต่างประเทศไปต่างประเทศก็คือไปได้เลย ไม่ต้องรอผัว ไม่ต้องรอใบอนุญาตจากผัว ก็คือดีมากเป็นความรู้ใหม่เบลก็ไม่เคยรู้เลยนะทุกคนว่ามีเรื่องนี้ อาจจะพ่อบ้านไม่ได้บอกหรือเปล่าเบลก็ไม่รู้เนาะทุกคน นี่ก็คือถามพ่อบ้านมา แล้วเบลก็เลยนั่งฟังว่าแบบเออมันก็ดีนะ คือแบบเบลก็พูดอยู่ว่าสามีน้องใจดีจังเลย แล้วก็แบบให้แบบอภิสิทธิ์ทุกอย่างเกี่ยวกับลูกก็ดีนะ คือดีมาก ถ้าแบบมีแบบนี้จริง ๆ ก็อยากให้พ่อบ้านทำเหมือนกันนะทุกคนเวลาที่จะออกไปไหนมาไหนก็คือไม่ต้องรออะแต่มันจะได้จริงๆไหมสามีเราจะยอมไหมสามีคนอื่นเขาน่ะยอม แต่ว่าผัวเรานะจะยอมหรือเปล่าแค่นั้นแหละทุกคนเบลว่าพ่อบ้านคงไม่ยอมหรอกถ้ายอมนางก็คงจะเล่าให้เบลฟังแล้วแหละถ้าไม่รู้มาจากเพื่อนเนี่ยก็คือจะไม่รู้เลยนะว่าดีอ่ะผัวเขาก็คือใจดีเนาะแบบจะพาลูกออกนอกประเทศก็คือไม่ต้องรอ ก็คืออยากไปก็คือแบบไปเลยไม่ต้องมารอใบเซ็นอนุญาตนู่นนี่นั่น แต่ตอนที่พ่อบ้านเล่าให้ฟังก็คือนางก็เล่าแบบว่าเออถ้าจะออกไปก็คือยังไงก็ต้องให้ผัวเซ็นจะเอาลูกออกไปก็ต้องให้ผัวเซ็นให้ ไอ้ที่ว่าเซ็นให้นะตอนที่ทำพาสปอร์ตนะทุกคนก็คือผัวเซ็นให้แล้วไม่ต้องเซ็นหลายรอบ อันนั้นก็คือเซ็นไป5 ปี อันนี้ในสิ่งที่เบลเข้าใจนะทุกคน แต่ว่า สามีน่ะสามารถไปแบบอายัดได้ว่าไปบอกแบบเจ้าหน้าที่ได้ว่าถ้าแบบ เมียกับลูกผมจะออกไปถ้าไม่มีใบอนุญาตไม่มีบอกผมเซ็นห้ามออกนะเขาโกหกคือเขาสามารถไปพูดได้ไงทุกคน อันนี้ก็คือเขาเล่าให้เบลฟังนะพ่อบ้านเล่าให้เบลฟังกับเพื่อนเล่ามาอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ฟังมาหลายๆคน ถ้าพูดเรื่องว่าออกนอกเดินทางออกนอกประเทศอะเวลาจะไปไหนอย่างเงี้ยคือหลายคนก็กลัวมากเลยนะ คือมีหลายๆคนแบบอยากจะพาลูกออกไปโดยที่ไม่บอกผัว แต่ว่าเขามีพาสปอร์ตของอิหร่านแล้วผัวก็เซ็นให้เรียบร้อยแล้วก็คือออกไปได้แหละ อย่างนี้ก็คือได้แหละมันก็ได้ แต่บางคนก็แบบ ต้องรอผัว ต้องแบบว่าให้ผัวเซ็นก่อนถึงจะไปได้อะไรแบบนี้มันมีหลายกรณีมากๆเลยนะทุกคนเบลก็นั่งงงเป็นไก่ตาแตกเลยเมื่อคืนแต่ก็อยากถามพ่อบ้านอยู่นะว่าเรื่องนี้อยากถามเดี๋ยวจะหาจังหวะถามอยู่นะทุกคนว่า เป็นแบบว่ามันมีอยู่จริงๆไหมก็อยากถามพ่อบ้านเหมือนกันว่าทำไมนางถึงไม่เล่าให้เบลฟังตั้งแต่แรกว่าเรื่องนี้คือถ้าโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยก็คือดีนะว่าถ้าเกิดว่าผัวเป็นอะไรขึ้นมาผัวไม่อยู่ขึ้นมาเราก็จะไปขอใครเราจะไม่ได้ติดแงกอยู่ที่นี่เหรอคะเนาะทำไมผัวถึงไม่บอกเราวะบางทีเล่ามาแต่ละเรื่องโอ้ยมีแต่เรื่องเป็นตาย่านคอยกระผวาดผวานี่ยังนอนผวาไม่หายเลยนะทุกคนเรื่องโรงเรียนน้องอดิน <laughs> เบลยังคิดไม่ตกเลยนะถ้าแบบลูกเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือโอ้ตอนที่ผัวเล่าให้ฟังว่าลูกจะไปโรงเรียนแบบนี้คือนอนไม่หลับเป็น3วัน3คืนเลยคือเรารู้แล้วแหละว่าลูกผ่านอย่างเงี้ยเราถึงแบบว่านอนหลับสนิทแล้วแบบนั้นก็คือคิดอยู่ดีๆก็นอนไม่หลับเบลได้ยินแต่พี่เอพูดพี่เอบอกว่าช่วงนี้พี่เป็นอะไรไม่รู้นอนไม่หลับอยู่ดีๆทำไมก็ไม่นอนเบลก็ว่าทำไมถึงนอนไม่หลับเบลนี่หัวลงหมอนนี่หลับเป็นตายเลยแต่เอาจริงๆพอมาเจอกับตัวเองจริงๆไอ้โรคนอนไม่หลับอยู่ดีๆก็ไม่หลับขึ้นมาซะอย่างนั้นคือมันก็จะมีเรื่องให้คิดอยู่อย่างนั้นแหละทุกคนก็จะคิดไปเรื่อยเปื่อยแบบเจ็บข้างๆสมองมากๆเลยด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเจ็บจี๊ดเลยถ้าเราแบบนอนน้อยอ่ะมันจะเป็นแบบนี้เลยก็เคยเห็นแต่เขาว่านอนไม่หลับเป็นแบบนี้แบบนี้มาเจอกับตัวอู้นอนไม่หลับจริงๆ3วันคือเบลไม่ค่อยได้นอนเลยแบบนอนน้อยมากเบลคิดไม่ตกเลยถ้าลูกไม่อย่างนี้อย่างนี้เราจะทำยังไงต่อเราจะพาลูกไปยังไงต่อไปเริ่มยังไงแม่เราก็จะผ่าตัดมันก็ต้องใช้เงินพาลูกกลับไปก็ต้องใช้คือคิดแบบโอ้ยมันจิตประถาถาโถมเข้ามาในชีวิตเบลมากแต่ว่าสุดท้ายลูกก็ผ่านเนาะฟังผัวเล่าก็คือโอ้ขอจิตวิตกจริตไปน้ำผัวอันนั้นก็เว้ากระเดิกแห้งจ้ะถ้าไม่มีเพื่อนคนไทยที่ดีที่เนี่ยเขาทักเข้ามาแบบนี้แบบนี้มาเล่าให้ฟังคอยกับบ่รู้หรอกจ้า ส่วนใหญ่ประเทศอิหร่านเนี่ยกฎหมายที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพ่อเป็นหลัก ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องลูกเนี่ยจะเอาพ่อเป็นหลักเลย เขาจะเน้นพ่อเป็นหลัก จะไปไหนมาไหนก็ต้องพ่อพ่อพ่อ แต่ว่าแบบตอนเบลเห็นเขาไปโรงเรียนน่ะ ก็มีแม่ไปส่งนะ ถ้าเป็นเรื่องโรงเรียนอย่างเงี้ยแม่ไปได้ แต่ถ้าเดินเรื่องออกนอกประเทศก็พ่อ จะเอาใบกงใบเกิดก็พ่อ เลิกลากันก็ต้องอยู่กับพ่อ เพราะว่าพ่อเป็นคนหาเงิน จะมีเงินส่งเสียลูกได้ เด็กจะเจริญเติบโตได้ก็ต้องมีคนส่งเสียหาเงินก็ต้องเป็นพ่อ อะไรก็พ่อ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 ไปหมด เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน กฎหมายที่นี่นะ พ่ออนุญาตว่าให้แม่พาลูกออกเดินทางนอกประเทศได้ก็คือพ่อเซ็นรับรองแล้วเท่านั้น อะไรอย่างกับพ่อเบิร์ดละจ้าพ่อไปเบิร์ดเนาะนะ เราก็ต้องทำใจยอมรับนะทุกคน เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้ศึกษากฎหมายมาตั้งแต่ทีแรกก่อนที่เราจะมาอยู่ เราก็หลงคารมคมคายเขา หลงหน้าหลงตาหลงเขาไปทั้งไส้ทั้งพุงเขา เราก็หอบกระเป๋าวิ่งตามเขามานั่นแหละ เหตุที่ไม่ศึกษาเราต้องศึกษาให้ดีก่อนนะ ใครจะมาอยู่ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อน ไม่งั้นคุณจะแป๊วเหมือนเราพอได้เจอแบบกฎหมายนี่อ้าวเนาะ พอได้เจอกฎหมายแต่ละอันนี่มีอึ้ง ยิ่งเวลาหยุมกับผัวเนี่ยเอะอะไล่เอะอะไล่บอกได้คำเดียวเลยนะ สิ่งที่เบลเรียนรู้มาบ่ต้องไปจ้าอยู่นี่ละอยู่ให้มันแบบขัดใจตาเลยไม่พอใจกัดลิ้นตัวเองค่ะ <laughs> แบบนี้เลยบ่ไปค่ะ เมื่อวานเบลก็ยังพูดกับผัวเลยไม่ไปค่ะ ถ้าจะไปใช่ล่ะใช่ล่ะสินสอดเอามา สินสอดเรามาค่ะ ตั๋วเครื่องบินเราจะไปเที่ยวแบบตรงนี้ตรงนี้ที่ตกลงกันไว้เอามา เอกสารมาเซ็นให้เรียบร้อยจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมางี่เง่า แล้วก็พูดแบบนี้ผัวก็อึ้งเลยค่ะ บอกเลยว่าเวลาที่เขาพูดอะไรไม่ดีบ่ไปจ้ะบ่ไปซื่อๆหนีเป็นอย่าง ไม่พอใจอะไรหรือเปล่า ไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรเราทั้งนั้น ฉันบ่ไปค่ะ แต่ก่อนก็กลัวเหมือนกันนะทุกคน ยิ่งถ้าพูดเรื่องลูก เอาลูกออกนอกประเทศ ถ้าจะเอาลูกแบบนอกประเทศต้องพ่อเซ็นเท่านั้น อย่างนั้นอย่างนี้ คือกลัวมากเลยนะ ทุกวันนี้ไม่กลัวค่ะ บ่กลัวจ้า จะอยากได้ลูกบ่ มีปัญญาเลี้ยง เอาเลยค่ะ แต่เอาลูกมึงเล่นน้ำลูกเขาไม่ได้ยัก10 นาทีก่อน เนี่ย เบลก็ไม่กลัวอะไรแล้วนะทุกคน โซตายไปหมดทุกอย่างแล้วแหละทุกวันนี้จริงๆนะ จะไม่สู้อะไรก็สู้ ยิ่งถ้าเราสู้เราก็ยิ่งแกร่ง เราไม่ต้องกลัวเหมือนหนังเรื่องนั้นที่จะบอกเรา แม่ไม่กลัวอะไรสักอย่าง ทำเพื่อลูกแม่ทำได้ทุกอย่างค่ะ ฉันก็จะทำเหมือนกัน ฉันบ่ย่านอีหยังทั้งสิ้นค่ะ ฉันจะสู้ทุกอย่าง สู้ทุกวิถีทางจนกว่าที่ฉันจะชนะหมดแล้ว <laughs> หยอกเล่นนะทุกคน ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนั้นจริงๆ อย่างแรกที่เราต้องทำคือเราต้องตั้งสติ ไม่ว่าจะเจอคำร้ายแรงอะไรยังไงเราก็ต้องตั้งสติ แล้วก็ไม่ร้องไห้ ร้องไห้ได้ แต่ว่าต้องกั้นใจตัวเองให้ได้ที่สุด แล้วก็ตั้งสติ รวบรวมสติ ปรึกษาคนที่เขามีความรู้ในด้านนี้ แล้วก็สามารถช่วยเราได้ เราก็ดำเนินไปตาม ว่าด้วยกฎหมายอะไรต่างๆเนาะทุกคนเราก็ดำเนินการไปในเรื่องนั้น อย่าเพิ่งถอดใจหรือว่ากลัวอะไรยิ่งถ้าเรากลัวยิ่งถ้าเราหนีเขาก็จะยิ่งได้ใจสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ใครสนใจสั่งกุนเชียงปลาร้าบอง แล้วก็ผลไม้กวน แล้วก็มีช็อกโกแลตจากอิหร่านก็ยังไม่หมดนะทุกคนทักเข้ามาสั่งกับเบลได้ที่ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีค่ะ